สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับพี่จ่า ปทุมราช คือเก่าครับ กับยายจ้อยครับยุงหลังครับมือนี้ยายจ้อยนะครับ มีง่วงมาฝากพี่น้องครับที่ชุดครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่จ่านะครับไปอยู่ครับบ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มือนี้ยายจ้อยนะครับมีง่วงม่านมาสองโตครับพี่น้องครับมีแม่ลูกโคมหนึ่งครับมีแม่แยกลูกอีกโตหนึ่งครับ มาเบิ่งตัวแรกน้ำกันครับเนาะตัวแรกนะครับ งัวตัวนี้ครับเป็นงัวไทยกลางครับถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าครับเคยมีลูกแล้วสองตัวครับ ตัวในทองในสะไออยู่ในทองอ่ะตัวที่สามพี่น้องครับ ผสมตัวนี้มาครับ เจ้าล็อกโคครับ ทองหกเดือนกว่าครับตรวจทองเรียบร้อยประกันทองครับ ตัวแรกครับยายจอยเปิดเลยครับ
ครับเปิดสี่หมื่นสามพัน
มันเปิดไปสี่หมื่นสามพันพี่น้องครับ สำหรับงัวทองครับสี่หมื่นสามพันต่อรองไหนครับ ตัวแรกครับงัวตัวนี้ครับเป็นงัวไทยกลางครับถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
เปิดออกที่จะป่านี่ล่ะ
ออกสีจำปาพี่น้องครับสีจำปาครับ กินหญ้าเก่งเก่งครับเคยไปดูละสองตัวครับ ตัวที่สามในท้องครับ ผสมตุยมากครับผสมหลอดมากครับ ผสมเจ้าล็อกโคครับ เอช เค หกหกแปดครับ ผสมตัวนี้มากครับ ครับมีใบมีหลอดครับพี่น้องครับ วันที่ผสมครับวันที่สิบเมษายนหกสี่ครับกำหนดคลอดนะครับยี่สิบมกราหกห้าครับปีใหม่ครับพี่น้องครับ หลังปีใหม่ครับเป็นหลุ่นน้ำกันครับนะครับพอพันธุ์งามๆพี่น้องปลอกโคครับ ผสมมากครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับคลิปคลิปอัลตราซาวด์ผมใส่ไว้ท้ายคลิปพี่น้องครับประกันท้องครับ เบื้องหน้าตามันครับ เบื้องหน้าตาเพิ่นเนาะครับหน้าตาก็งามพี่น้องครับครับ เคยไปดูแล้วสองตัวครับกินหญ้าเก่งเก่งครับ เพิ่นก็ที่เมืองแทะเล่มครับกินหญ้าเก่งนะพี่น้องครับ ต่างก็งามพี่น้องครับต่างครับ บือลึงงามครับ นมซีเต้าครับนมซีเต้าครับนิสัยก็ดีงอตัวนี้ครับ กีบเล็บงามครับเครื่องกีบเล็บ อาจจะโดนขี่โดนหยังนะครับตามเป็นงัวชาวบ้านเนาะพี่น้องครับ กินหญ้าเก่งเก่งครับ งัวตัวนี้ครับ ได้หนาได้ลึกพี่น้องครับ อ่างทองงามใหญ่ๆครับ เมืองถ่ายของกวางหน้าๆพี่น้องครับ เพจเป็นเป็นเพจอ่าเพจแดงครับพาดำตรงกลางครับ เงาหางใหญ่ๆครับ ขาทุกขาถอนมะมี่ครับ มันอาจจะโดนขี่เด้อพี่น้องครับจึงไปล่างออกเอาเด้อครับพ่วงหางสีดำครับ พ่วงหางหูเกือบหอดพื้นครับ สี่หมื่นสามพันนะครับตัวนี้ โอ้ยครับงัวตัวนี้ครับงัวม่านตัวนี้ครับท้องหกเดือนเคิงครับ น่าซื้อแห้งพี่น้องครับหกเดือนเคิงครับ หกเดือนกับอีกสิบสี่มือครับนะครับ ผสมเจ้าล็อกโคมาครับ มีใบมีหลอดครับพี่น้องอุ้ยงัวม่านแก่ๆสิครับใส่น้าได้ลึกพี่น้องครับ ไปจากหาทางยางหน่อยกันนะครับประเทศหน้ามันแคบนะผมขออภัยพี่น้องครับ พยายามให้เบื้องรายละเอียดได้ไล่ครับ หญ้าก็ว่ามีให้เล่มแล้วครับเบิดแล้วเนาะ สี่หมื่นสามพันครับ ต่อรองได้ครับงวดนี้ครับกินหญ้าเก่งๆสิครับเบิ่งครับมันกินหญ้า ทองหกเดือนกับอีกสิบสี่หมื่นครับหกเดือนครึ่งครับ เบิ่งบนเล่มหญ้าพี่น้องครับโอ้ย สะออนครับเบิ่งคนกินหญ้าครับ งัวเลี้ยงง่ายๆงัวบ้านเฮาครับงัวไทยบ้านเฮา ถ่ายสูงร้อยสามสิบห้าครับ กินหญ้าบางนี้ครับอุ้ย พี่จ้าก็ให้หลายแล้วหญ้านะเพิ่งเล่ม <laughs> เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาหายายจอยนะครับเด้อ ม่านหกเดือนกว่าครับหกเดือนครึ่งครับ ตัวแหลกสำหรับตัวแหลกครับ รูปได้พี่น้องครับ จับได้รูปได้ครับนะพี่จ้าครับ งัวหูไปเด้อพี่น้องครับ จับได้รูปได้พี่น้องครับ กินหญ้าเก่งเก่งครับ ให้เพิ่นยางให้เบิ่งได้บ่ยายจอย จูงยางให้เบิ่งได้บ่ บรรยากาศสดๆพี่น้องครับอ่ะเบิ่งนำกันเลยครับ จูงครับจูงไปทางหมู่เพิ่นก็ได้ เพิ่นติดเพิ่นติดตัวขาวข้างหลังครับไปอยู่กันมือหนึ่ง อ่ะเบิ่งทายางครับ อ่านะครับเบิ่งทายางนะครับ ขาทุกขาถอนบ่มีครับอ่ะพอแล้ว เอาไปคือเก่าครับปลูกไปคือเก่า กินหญ้าให้มันเลี่ยมหญ้าไป บรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับเบิ่งน้ำกันครับ ประกันตำหนินะครับขาทุกขาถอนส่วงสุดครับประกันทองนะครับตัวนี้ครับอ่ะผูกนี้ละ ครับมาเบิ่งตัวที่สองกันครับเป็นงัวม่านที่กันครับตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยครับถ่ายสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับ อ่าตัวนี้มากวนแล้วมาแม่ม งัวผมมากวนแล้ว เคยมีลูกแล้วสองตัวครับพี่น้องครับนี่ครับ เคยมีลูกแล้วสองตัวครับนิสัยที่ดีจังเชื่องครับกินหญ้าเก่งๆพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นท้องได้อ่าสามเดือนครับพี่น้องครับ ผสมตัวนี้มาครับ มีใบสมพี่น้องครับตัวท้องเรียบร้อยประกันท้องครับตัวนี้ครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับพี่น้องครับอุ้ยสีครับสีแดงจึงครึงครับ งัวเชื่องนิสัยดีพี่น้องครับ
แดงก็ซ้ำปืน
ลูกตัวเก่าเพิ่นนะครับเป็นลูกตัวเถิกพี่น้องครับ ตัวหนาน่าจะเป็นตัวแม่นะพี่น้องครับ ลูกตัวเถิกครับประมาณอายุประมาณห้าหกเดือนครับลูกเพิ่นครับ อุ้ยแดงเขาใหญ่ ผมละแพ้สีแดงแพ้อ่าเพิ่นความเชื่องเพิ่นตัวนี้ครับ ท้องสามเดือนครับ ยายจอยเปิดไว้ครับตัวนี้ครับ
ถ้าเปิด สามหมื่นเก้าพัน
เพิ่นเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันครับพี่น้องต่อรองได้ครับสำหรับงัว แม่ม่านสามเดือนนี่ครับ สามหมื่นเก้าพันต่อรองได้ครับ เป็นงัวไทยกลางครับถ่ายสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับเคยมีลูกละสองตัวครับตัวที่สามในท้องครับ สีแดงครับงามๆพี่น้องครับ อ่ะเป็นผสมตุยมากครับผสมครับ สมหลอดมาครับเจ้าปีศาจแดงพี่น้องครับ ผสมเจ้าปีศาจแดงมาครับ วันที่ผสมครับ อ่าสิบแปดครับ กรกฎาคมหกสี่ครับ สิบแปดกรกฎาคมหกสี่ครับ กำหนดคลอดยี่สิบหก ยี่สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับพี่น้องครับท้องสามเดือนกว่าครับ สามเดือนกับอีกหกมือครับนี่ครับ สามเดือนกับอีกหกมือครับ งามงามพี่น้องครับ งามหลายพี่น้องเบิ่งเลยครับ สีแดงแดงเข้มๆครับ
ปอดดีทั้งหมด
ปอดสีแดงงามแห่งกีบเล็บงามครับ
ปอดดีครับ มันเกี่ยวมีแม่งมีด่างเลย
งามงามพี่น้องครับ สีแดงแดงครับครับงามครับ สามหมื่นเก้าพันครับทองสามเดือนประกันทองครับประกันตำนี้ครับ บือลึงกับงามครับเบิ่งครับบือลึงมันย่านมาครับปื้อปลามาพี่ครับมานมนมสีเต่าครับ
เล็บเล็บดีเบ้อเล็บงามเลย
นมสีเต่ากีบเล็บครับเบิ่งกีบเล็บนั่นกันครับ
เล็บงาม
อุ้ยสีแดงปอดครับเบิ่งครับแห้งคึมแห้งงาม
งามดีขึ้นมา
เพจเป็นเพจสีดำครับ เพจสีดำครับพ่วงหางสีดำครับอันนี้มันโดนขี่มันครับเบิ่งไกลๆครับ โดนขี่ครับ สีแดงๆเข้มๆพี่น้องครับ อุ้ยหนาเลี้ยงแห้งพี่น้องครับนี่ครับ สามหมื่นเก้าพันครับต่อรองไหนครับแม่ม่านสามเดือนครับ สามเดือนกับอีกหกหมื่นครับ สีงามๆพี่น้องครับครับ
แดงต่ำงวดตัว
เออแดงแห้งครับ สามหมื่นเก้าพันตัวนี้ครับอุ้ยราคา ถ่ายสูงลอยสามสิบเอ็ดบวกลบครับ นมสีเต่าครับเอาเบิ่งไกลๆนะครับ อ้าวแดงแดง จำจับได้ใบได้ครับ จับได้ใบได้ครับ ไปสตื่นจังน้อยครับจับได้ใบได้พี่น้องครับ งัวตีหูเด้อ โอ้สี มึงครับมึงหน้าตามันครับ ขอบหูสีดำครับ เคยไปดูแล้วสองตัวครับตัวที่สามในท้องครับ สำหรับตัวที่สองครับพี่น้องครับท้องสามเดือนครับ ในจอยกับรูปได้คำใดครับผสมเจ้าปีศาจแดงมาครับ ผสมวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาพี่น้องครับ สามเดือนกว่าครับสามเดือนก็อีกหกหมื่น เพจสีดำครับ มึงเพจเป็นเพจสีดำนะครับ นมสีเต่าครับ พ่วงหางสีดำครับ เบิ่งรายละเอียดกันได้หลายครับ สีแดงแดงแดงปอดตัวนี้ครับงามครับพี่น้อง เป็นยางเบิ่งให้บ่เบิ่งค่าทุกค่าถอน เบิ่งต่างครับงามงามพี่น้องครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งทายางครับ ครับนะครับเบิ่งครับเบิ่งครับ ขาถกขาถอนมอมี่ครับสองสุดสองจมมอมี่นะครับตัวที่สองครับ สามหมื่นเก้าพันครับแม่ม่านตัวนี้ครับ อุ้ยหนาสื่อครับต่อรองได้นะครับผู้ใดสนใจกระโทรมาหายายจอยครับ ผสมเจ้าปีศาจแดงมาครับ ปากกันทองครับนี่ครับ ปากกันทองปากกันตำนี้ครับขาถกขาถอนสองสุดสองจมมอมี่ครับปากกันตำนี้นะครับ สำหรับตัวที่สองครับ พี่น้องครับมาเบิ่งงัวชุดที่สามกันครับ เป็นงัวแม่ลูกครับ งัวแม่ลูกโคบนี่ครับ แม่เพิ่นนะครับสีดำแดงครับถ่ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ เคยมีลูกแล้วนะครับ ตัวหนึ่งครับตัวที่สองนี่ครับ ตัวที่สองร่วมตัวนี้ครับเคยมีลูกละสองตัวครับ ลูกเพิ่นอายุประมาณเศร้ากว่ามือครับเศร้ามือครับลูกเพิ่นครับ เป็นลูกตัวผู้ครับลูกตัวเถิกครับ ใหญ่ๆหนาๆครับลูกมันบุ้ยครับ โครงสร้างดีครับลูกมันครับเศร้ากว่ามือครับ แม่เพิ่นนะครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ สีดำแดงงามพี่น้องนิสัยดีครับนี่งอตัวนี้ครับเทเชื่องลายครับ นิสัยดีดีพี่น้องครับ อ่ะยายจอยเปิดเลยครับโคมนี่ครับ
เปิดห้าหมื่นห้าพัน
เพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อยู่ดอก
อุ้ยครับพี่น้องครับแม่ลูกคู่นี้ครับ
งัวเขาเจ้ามันหลายเขาเจ้าหาบ่พอ
เพิ่นว่างัวเจ้าหลายครับหญ้าบ่พอครับแม่เพิ่นยังจอยอยู่ครับ แต่ว่าสำหรับพี่จ่าผมมักลูกเพิ่นหลายครับเพิ่นทรงลูกงามครับลูกเศร้ากว่ามือเพิ่นที่ทำหน้าตามครับ อุ้ยแข้งขาใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งขาเพิ่น แข้งขาใหญ่ๆกำลังตาหักครับพี่น้องลูกตัวผู้ตัวเถิกครับ อือหน้าตาครับเป็นตาสั่งครับ เป็นตาสั่งแห้งครับ หูทั้งแม่หูทั้งลูกครับ อ่ะเบิ่งแม่เพิ่นนมสีเต้าครับ
อยากไปน้ำอาย
แม่เพิ่นนิสัยดีดีพี่น้องครับ ดีดีครับดีดีครับนิสัยเพิ่น ดูบได้บายได้ครับแม่มันครับ เคยไปลูกละสองตัวครับร่วมตัวนะครับลูกนั่นครับ มันเปิดไปห้าหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ ง้อแม่ลูกโคมนี่ครับ เบิ้งรายละเอียดเบิ้งสีมันครับสีดำแดงครับงามๆพี่น้องครับหน้าตาครับ แดงเข้มๆพี่น้องครับเบิ้งหน้าขากับสีดำครับ ขาสีดำกีบเล็บงามครับเบิ้งไกลๆเลยครับง้อตัวนี้ครับ บือลึงกับงามครับตางามครับบือลึงมันครับ ลามมาหอดนุ่มครับงามพี่น้องครับ หน้า นุ่มสีเต่าครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ เจ้าของเก่าคนมีงัวลายนะครับอาจจะหยาขาดนะครับอยากจะยังบ่อ้วนครับ แต่งัวตัวนี้อ้วนมากเนาะยายจอยเนาะ
เนื้อบ่หน่อยเด้
อู้ใหญ่เลยครับงัวตัวนี้ครับร้อยสามสิบเจ็ดพุ่นนี่ลำโตยาวมาพี่น้องครับลำโตเพิ่น ลำโตยาวโค้งสร้างดีงัวตัวนี้ครับงัวมาเขานะครับยังบ่เฒ่าได้ครับ งัวแค่มีลูกสองตัวนี้ครับซอตัวนี้
จ้าแม่เด้อ
เบิ่งหน้าตามครับ ขอบหูสีดำครับ เชื่องเชื่องเบิ่งแววตาพี่น้องครับ แววตาเพิ่นโอ้ยงามครับเอามาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องครับ พี่จ่าเบิ่งแนวโอ้ยเบิ่งแววตาครับงัวเชื่องเบิ่งเบิ่งสายตาครับ นิสัยดีๆพี่น้องครับ แววตาเพิ่นครับ เอาไปเลี้ยงนะครับหญ้าบ่ถึงเพิ่นครับเพิ่นกินหญ้าเก่งอยู่เด้ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เพิ่งกินนมมาตัวน้อยอุ้ย อุ้ยหูในบามันครับ
บามันละ เรื่องเรื่องก็ดีลูกมัน
โอ้ย ลูกเพิ่นงามพี่น้องเพิ่นให้ลูกงามงามตาหักความ
ทราบห้องห้องก็ทราบกูมือ
เพิ่นกินนมแล้ว อายุเศร้ากว่ามือครับแข้งขาใหญ่งอตัวนี้ บือลึงมือบือลึงอุ้ยลึกแห้ง
เลิก
เบิ่งบือลึงมันครับเลิกๆเลยพี่น้องมึงเนี่ยพูน อุ้ยจังสะเลย <laughs> อุ้ยงามมาถึกตัวนี้ครับ ลูกเพิ่นงาม
ง่าย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบือลึงครับเบิ่งบือลึงมัน เบิ่งต่างเพิ่นเบิ่งหูเพิ่น งาม ห้าหมื่นห้าพันครับเบิ่งรายละเอียดกันได้ไล่ครับอ่ะเบิ่งถ่ายมันก่อนเบิ่งถ่ายแม่มันครับ อ่ะพวงหางสีดำครับพี่น้องครับพวงหางสีดำนะครับ
ที่คิดผีสิดอกไปหา
ปลายหางโดนขี่นะครับเป็นยังครับ
เดี๋ยว
อ่าเพจสีดำครับอ่าของเพจนั่นกัน นะครับเพิ่นยังจอยอยู่เนาะพี่น้องครับยังจอย เจ้าของเก่าบ่ให้หยาบ่ให้จอยฮะ
ยามพระเจ้าว่าหลายงอชิบประตูมือละหล่อ
มือละล้อโอ้ย
ตัวหอบหน่อย
โอ้ยเนาะ โครงสร้างมันใหญ่อยู่เด้แต่ว่ามันคือว่า
สามไง
ผู้ใดสนใจก็โทรมาหายายจอยครับมาต่อรองราคาครับเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับแม่ลูกคู่นี้ครับน่าเลี้ยงครับ ลูกก็งามงามครับ แม่เพิ่นก็งามครับแต่ว่าแม่เพิ่นยังจอยอยู่ครับ เอาไปขุนนิดนึงครับอ้วนขึ้นมาเนี่ยเป็นตะเบิงเลยครับงวดนี้ครับแม่ลูกโคมนี่ครับห้าหมื่นห้าพันครับ สำหรับชุดที่สามครับ อ่ะมาเบิ่งตัวสุดท้ายครับตัวที่สี่ครับชุดที่สี่ครับ งวดตัวนี้ครับ เป็นงวดไทยกลางครับท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ ตัวนี้ได้ใหญ่ครับพี่น้องครับ อ่างทองใหญ่ได้ใหญ่ครับร้อยสี่สิบบวกลบครับ เคยมีลูกแล้วสามตัวครับ เคยมีลูกแล้วสามตัวครับ นั่น มีคนมาแอบกินนมนะครับ ตัวนี้เป็นง้อแยกลูกมานะครับ พี่น้องครับ ง้อแยกลูกมาครับลูกเพิ่นประมาณสี่เดือนเนาะยายจอยเนาะ
อืมที่เดี๋ยวลูกก็แม่
ลูกตัวแม่ครับแยกลูกมาครับแยกมาสดๆนี่ครับมือนี้ครับนมก็ยังไข่อยู่ครับ
ร้อยสามเจ็ดนี่แหละ
เพิ่นจำเป็นครับเพิ่นอยากขายแต่ว่าเพิ่นอยากเสียดายลูกมันครับเพิ่นก็เลยแยกให้แม่ครับแบ่งปันแม่มันมาครับ แยกลูกมามือนี้เลยครับเพิ่นจำเป็นต้องใส่เงินครับพี่น้องครับ ลูกตัวแม่ได้ครับสิแยกมาครับประมาณสี่เดือนครับ งามงามพี่น้องครับเพิ่นบ่ได้ให้ลูกมานำครับเพิ่นแบ่งปันแต่แม่มานะครับตัวนี้ ยายจอยเปิดเลยครับนี่ครับ
เปิดสามหมื่นเจ็ดพัน
เพิ่นเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับ สำหรับงัวแม่แยกลูกมาสิครับแม่แยกลูกมาครับสามหมื่นเจ็ดพันบาท ต่อรองได้ครับ อุ้ยราคานี่ครับ อ่าเบิ่งกับงัวเพิ่นมาแอบกินนมนะพี่น้องครับนมเพิ่นยังนมไข่ครับว่าง่ายๆคือนมบวมนะครับ
มันบวมอยู่
นมบวมนะครับ เบิ่งรายละเอียดกันได้หลายพี่น้องครับอ่าเบิ่งครับเบิ่งหน้าตามครับเป็นงัวไทยกลางครับเคยไปลูกละสามตัวครับพี่น้องครับ
ลูกสามตัว
เคยไปลูกละสามตัวครับเบิ่งหน้าตาครับหน้าตางามครับ เป็นตัวสีแดงเหลืองครับ
นม
แดงเหลืองเบิ่งต่างงามครับ กีบเล็บครับเบิ่งกีบเล็บเพิ่นครับกีบเล็บงามครับ กีบเล็บมือนมสีเต่าครับ นมบวมเด้อพี่น้องครับนะนมบวม นมยังบวมครับมันแยกลูกมามือนี่ครับ มึงบือลึงมันครับมึงต่างมันครับข้างหลังอ่ะโมเมนลูกเพิ่นเด้อครับงัวพี่จ้านี่แหละ
มันร้อนกินนม
มาลอยกินนมบอกง่ายๆซะ
นี่นมไข่
ไอ้นมไข่มันมันได้กินนม
เลย
นิสัยก็ดีพี่น้องครับกินหญ้าเก่งครับงวดนี้ครับ แยกลูกมามือนี่ครับเคยไปลูกละสามตัวครับเพศสีดำครับ เพศสีดำนะมาแอบกินนมเซ้ยบาทนี่บ่หายอีก พ่วงหางสีดำครับเพิ่นแอบ โอ้ยใหญ่ๆครับร้อยสี่สิบครับถ่ายครับ เอ้ยราคานี่ครับพี่น้องครับ เอาไปกับไปผสมพ่อพันธุ์พันธุ์ใหญ่เนาะ
อืม
อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับ
จอยแน่หัวไปยัง
ครับ อันนี้โบแมนลูกเพิ่นเด้ออันนี้งัวพี่จ่าครับ เข้ากล้องทุกมือ ม่อมแม่ม อยากเข้ากล้องเป็นงัวเถิกครับงัวพี่จ่าสื่อมาแม่เพิ่นมาจะจอยแต่เพิ่นตอนนี้เพิ่นให้ลูกมาตัวนี้ ไปอยู่ตรงอื่นไปเข้าเตะเข้ากล้องครับทุกมือครับงัวตัวนี้ครับ มันลูกเพิ่นอ่ะ ถ่ายต่อครับ สามหมื่นเจ็ดพันครับต่อรองเลยครับงัวแยกลูกมาตัวนี้ครับ แยกมามือนี่ครับเคยไปลูกละสามตัวพี่น้องครับ อ่ะเบิ่งอีกฟังแม่จอยจุงเลยบ่ เพิ่นห้องหาลูกอยู่ครับนั่งห้องหาลูกอยู่นะครับ มันจะถอนแสงมาทางพี่ เบิ่งเพจเนาะ เบิ่งครับเบิ่งทางนี้ก็ได้ ทางพี่มันสะท้อนแสงบ่เป็นหยังครับเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ มันกีบเล็บมันครับ นุ่มยังนุ่มยังบวมนะครับนุ่มบวมอยู่
นมบวม เหลื่อมไข่ไปแรงไข่ใหญ่ได้
แยกมาได้จักชั่วโมงฮะชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงหนึงนี่แหละ
แยกมาได้ชั่วโมงพี่น้องครับบวมกำลังบวมมาแรงไอ้ไข่อีกครับ
ไข่ใหญ่ไป
ให้ตีไข่ไปไงแล้วแรง สีสีออกอ่าเหลืองแดงเหลือง เบื้องหน้าตามครับ หน้าตาปอดๆครับพี่พี่น้องครับผมมีแต้มย่างครับ งัวสวยๆงัวงามครับโครงสร้างใหญ่ๆครับ เอาไปใส่พอพันธุ์ใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังครับราคานี้ครับ เอาไปผสมหลอดพอพันธุ์ใหญ่ๆใส่ครับลูกออกมานี่อุ้ยงามครับ เบื้องหน้าตางามพี่น้องครับ เคยไปดูละสามตัวครับ นุ่มไข่แล้วนะครับสามหมื่นเจ็ดพันครับ นั่นห้องหาลูกอยู่ครับนั่งห้องหาลูกเนาะ งัวก็จะห้องหาลูกประมาณมือสองมือครับพี่น้องครับ พอเพิ่นมีหมูมีพวกแหละเพิ่นก็อยู่หมูได้ครับก็ลืมครับ มือสองมือก็สิบ่กินหญ้าแน่เนาะ ยังกินฮอดลูกเพิ่นอยู่ แต่ก็กินได้อยู่ดอกแต่ว่าก็ยัง พอสองสามมือไปแล้วลืมลูกแล้วบาดนี่ อุ้ยด้านหนากว้างๆครับ นมยังบวมนะครับผู้ใดสนใจนะครับก็โทรมาหายายจอยได้ครับเด้อ อ่างทองงามๆอ่างทองใหญ่ๆครับตัวนี้ครับ โครงสร้างใหญ่ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ สามหมื่นเจ็ดพันครับ ยายจอยจูงยางได้บ่ ขาทุกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีนะครับงอตัวนี้ครับประกันตำนี้ครับ เอาไปกับอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เดียวก็ผสมครับพี่น้องอ่ะเบิ่งทายามครับนะ บู๊ยโครงสร้างครับเบิ่งแบบ ใหญ่ๆพี่น้องครับอ่ะเบิ่งน้ำกันได้ไล่พี่น้องครับ ย่างไปหาลูกระบาดเนี่ย ลูบใบได้พี่น้องครับลูบใบได้ครับ งอนี้ใส่ดีอยู่ครับ พี่จ้าลูบแล้ว ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหายายจอยได้ครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พี่จ้าก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับเด้อสวัสดีครับ
หืม มาแล้ว
จวกเขาซ้ำนี่ก็ม่านบ่นั่นนี่ อ่าอ่าอ่าทายเอาแน่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าทายเอาแน่
เอ๊ะแต่แค่ คือบ่เห็นเลย
นี่แหละ เรียนสวนเออ
โอ้โคโลอยู่เนาะ
เออเป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่ดิ
โอ้มาไข่สาก็มี
เออ เอา
เอาได้การแล้วละซั่น
เออ
ฟ้องฟ้อง
เอาตัวนี้ท้องครับท้องปีศาจแดงครับตัวนี้ครับ ในสามเดือนกว่าครับมันที่ผสมสิบแปดกรกฎาคมครับ หมอตรวจแล้วนะครับไปเบิ่งน้ำกันคลิปตรวจท้องน้ำกันครับ
มันเบ่งอยู่
ท้องเนาะหมอเนาะ
ทองครับ
ท้องสามเดือนกว่าครับ
เดี๋ยวเด้อมันเบ่งอยู่เราจะหาให้ อันนี้เป็นพวกน้ำคำเพิ่น
อืม
เบ่งเท่าล่ะเมื่อกี้ยังเห็นหัวอยู่ นี่ครับหัวกะโหลกจะเป็นตัวนี้
อืม
ปากมัน
อ๋อครับครับ
ครับลองทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรับประกันทองเลย
อ่าทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับ ทองสามเดือนกว่าครับผสมปีศาจแดงครับ